ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
เล่นอะไรอยู่เหรอจ๊ะภูเขา
เล่นลูกยางนาอยู่ครับภูเขาขอมาจากเพื่อนที่โรงเรียน
พวกเขารู้ไหมว่าไอ้ลูกยางนาเนี่ยที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย ทำไมมันจึงมีครีบเหมือนกับปีก
นั่นสิครับภูเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เพราะว่ายางนาเนี่ยเป็นไม้ใหญ่ลำต้นสูง ถ้าลูกตกใต้ต้นมันก็จะเกิดใต้ต้น จะมีการแย่งอาหารกันเอง จึงต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด โดยมีครีบลักษณะคล้ายปีก เพื่อให้ลมพัดไปตกและเติบโตในที่ที่ไกลๆได้ยังไงล่ะจ๊ะ แล้วภูเขาเนี่ยเคยเห็นต้นยางนาหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ไม่เคยเห็นครับต้นยางนาเป็นยังไงเหรอครับคุณลุง
ต้นยางนาเหรอเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่มากเลยมันไม่ผลัดใบด้วยบางต้นสูง30 เมตรก็มี40 เมตรก็มี ดอกเนี่ยสีชมพูแล้วก็ออกเป็นช่อเดี่ยวตามง่ามใบมักจะออกในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมกราลูกของมันที่ภูเขาถืออยู่เนี่ยจะสุกอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม
ดาวเคยอ่านเจอในหนังสือสารานุกรมไทยด้วยว่า ต้นยางนาจะมีในเฉพาะแถบพื้นที่เอเชียอาคเนย์เท่านั้น ด้วยลำต้นที่สูงโดดเด่นกว่าพันไม้ชนิดอื่นๆ จึงทำให้เป็นเสมือนพญาไม้ทั้งในป่าดิบแล้งและป่าดิบชื้น นอกจากนี้ต้นยางนายังจัดว่าเป็นไม้ดี มีค่า และหายากอีกด้วย
ต้นยางนาน่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมันหายากขึ้นทุกทีปกติเนี่ยเขามักจะปลูกแถบที่ราบริมแม่น้ำตอนนี้เนี่ยถูกคนบุกรุกทำลายกลายเป็นเลือกสวนไร่นาไปซะหมดตอนนี้หลายหน่วยงานก็เลยออกมารณรงค์ที่จะให้ช่วยกันปลูกต้นยางนาเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มไม้ยางนาในธรรมชาติให้มากขึ้นไงล่ะ
ปลูกต้นยางนาเยอะๆแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเหรอครับ
ก็เอาลูกของมันมาโยนเล่นเหมือนที่ภูเขาเล่นอยู่เมื่อกี้นี้ยังไงล่ะจ๊ะ
จริงๆแล้วเนี่ยยางนาเนี่ยมันใช้ทำสมุนไพรได้หลายอย่างด้วยแหละ
โอ้โหเป็นสมุนไพรด้วยเหรอครับแล้วช่วยแก้โรคอะไรเหรอครับ
แต่ละส่วนของต้นยางนาเนี่ยมันใช้ทำเป็นยาเนี่ยได้ไม่เหมือนกันไหนดาวลองบอกน้องหน่อยได้ไหมว่าส่วนไหนเนี่ยมันใช้ทำยาอะไรได้บ้าง
ได้ค่ะคุณลุง ต้นยางนาเนี่ยนะ เปลือกของต้นเราจะนำไปต้มดื่ม เพื่อแก้ตับอักเสบ บำรุงร่างกาย ช่วยฟอกโลหิต และก็ยังใช้ทาถูนวดแก้ปวดข้อต่างๆได้อีกด้วย ส่วนเมล็ด ต้มใส่เกลือนิดหน่อย ใช้อมแก้ปวดฟัน แก้ฟันโยกคลอนได้จ้ะ แล้วส่วนของน้ำมันยาง ใช้ทารักษาแผลเน่าเปื่อย แผลมีหนอง แล้วก็แผลโรคเรื้อนได้ สามารถใช้ทาไม้และยาแนวเรือ ทาเครื่องจักสานแล้วก็ทำไต้ได้อีกด้วยนะ
โอ้โห มีประโยชน์มากมายขนาดนี้ สงสัยเขาต้องกลับไปบอกเพื่อนๆ ให้ปลูกต้นยางนากันเยอะๆแล้วสิครับ
ดีจ้าแต่ว่าตอนนี้นะ พี่ขอยืมลูกยางนามาเล่นบ้างได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
อ้าวอยากเล่นก็ไม่บอกอย่างนี้ลุงไปเล่นทุกคนได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
อ้าว
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สำนักพิมพ์บุ๊กเวฟ สนุกฉลาดปราศจากพิษภัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ